ข่าหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ขิง
ค่ะค่ะ
คนบ้าเห็ดชาแนล
เด็ก
ขุดข่านะให้พี่แด
นี่เพื่อน
ขาเยอะเลยนี่
มีไร่นา
ชวนน้องเอาขุดขาให้พี่เด
อืม
โอ้อยู่ลึกเนาะ
ขาใหญ่
ไปปลูก
ครับอยู่
โอ้ผมถ่ายตอนพ่อขุดเสร็จพอดี FC
มีนากี่ไร่
เหรอ
ใช่
ก็ถมพอดี
นี
นี่ไง
่
จะพอกินหรือไม่
เอานี่มาดูสิ นี่
นี่นะพี่
อืม
เอาไปปลูก
แดอยากได้กลับไปปลูกที่บ้านเนาะ
ใช่ แล้วก็สิ่งนี้ด้วย
สิ่งไหนอีก
ต้นกล้วยไงเนี่ย
โยอายเขามากเลย ไปหลังไหนหลังนั้น
อายแล้วเนาะ
ใช
ใช
่
ฮะหลัง
อายยังเนาะตาเนาะ
่
อืม
อันนี้อะไรนี่
อันนี้คืออะไร
คืออะไรไม่รู้อ่ะ
หอมเทพหอมเทพ
หลังในหลังนั้นเลยเหรอ
หอมเทพหอมหอมเปบะตา
อืม หอมเปถ้าคนไทยเขาเอิ้นไปจังบ่จักค่อยก็บ่จัก
ไม่เมื่อกี้เห็นพี่นายบอกว่าหลังในหลังนั้นเลยเหรอ
เออ ผัวเริ่มอายแล้ว
เดี๋ยว
ผัวบอก
เดี๋ยวอยู่ไปนานเนี่ย ต้นมะขามเนี่ยพุทธิกลไปอยู่เนี่ย
บ่
น่ะมะมะพร้าวต้นนั้นอาจจะไม่เหลือลูกอะ
ครับ
เจ้าก็ไปเสื้อเขาตา
เมื่อกี้พูดเมื่อกี้พูดอะไรนะ
บ่ล่ะบ่ได้เว้า
อ๋อหลังไหนหลังนั้น
นี่
เริ่มอายแล้ว
หัวอายแล้ว
ใช่เริ่มอายแล้ว
ล่าสุดผัวอาย
อ่า
นี่
ไปขอไปขอทุกหลังที่เราไปทำ
อะไรนะ พูดอะไรเมื่อกี้
ไปไปขอทุกหลังที่เราไปทำ
ขอทุกหลัง
ขอ
เขาให้
ที่ไป
ขอต้นไม้เอาไปปลูก
โอ
ใช่
้
ตอน
คือแกไปไหนแกจะเลาะทั่วบ้านก่อน
เมื่อกี้เขาบอกให้หรือว่ายังไง
อืม
ขอ
ไปถ้าไม่ได้ไม่ได้ขอ เพียงแต่ว่าโจเอ้ยต้นมันสวยเนาะน่าไปปลูก
อ๋อ อ๋
เหรอ
อาจจะประมาณนี้อาจเกินโอ้สวยอะอันนี้
อ ใช่ไหม
โอ้คันอยากได้วิวงามมันพุ่นเด้อ
ใช่
ใส่ตา
บ้านค่อยพุ่น
บอ
พญามัน
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเที่ยว
อยู่ใส่
หน้าเขื่อน
บ้านพ่อ
นาเขื่อน
หน้าเฮือน
บ้านพ่ออยู่หน้าเขื่อน
เขื่อน
เออ
โอ้ไป
เลยเหรอ
ไหนเหรอครับ
หน้าเขื่อนห้วยชะเนน
ไปไป
โอ
นี่
ไป้ไปไปไป
วิวโว้ยไม่ต้อง
ห้วยสะแนน
ผม
ห่วง
เออนี่แหละที่เราไปแหละ
วิวงาม
ห้วยสะแนน
บ้านหลังนั้นไงที่โกกะไลเคยไปกับผู้สาวรอบก่อนที่ปอนไม่ได้ไปด้วยนะ
โอ้ยอย่าไปบอกมั่วอะไร
เจ้าใจ
เออ ไปเสื้อแล้วตาเอ้ยปัญญานี่ตัว
อ๋อ ใช่คนสวยๆอ่ะ
ใช่ แต่ว่าไม่ใช่คนนี้
เหมือนดาราน่ะ
ไม่ใช่คนนี้
เดี๋ยว
ไม่ไม่ใช่ปอน
ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมขออนุญาต
โอ้ยวิวนี่ไม่ต้องห่วง
ขออนุญาตไปเที่ยวบ้านพ่อนะครับ
ไปนะไปนะ
ไปเลยเขาบอก
นี่ฮะพ่อ
ห้วยอันหินสะแนนไป
พ่อเพื่อนเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้นะ
ไปดูอยู่
FC ที่เรามา
นี่
แม่นนะ
นั่งพักตรงนี้เนี่ย
ของเพื่อนเลยนี่ของตา
เป็นที่ของพ่อเขาหมดเลย
เออ
เนี่ยปลูกกล้วยปลูกอะไรนี่เป็นที่ของพ่อเขา
เปิดใจ
ไปวิวรถ
หมดเลย
เอาไว้นี่ก่อน
วิวคักขนาด
อยู่ใกล้กับบ้านของ
แม่
ห้าม
ครอบครัว
เอาเงิน
อันนี้
ของน้อง
ทางห้วย
เด้อเตือน
จากที่ไหน
หินบ่เนาะ
หนูแน่เด้อเพื่อนหนูลืม
ส่งให้ลูก
โอ้ยคันเขาเปิดสนามท่องเที่ยวนี่โอ้ยรวยอีกแล้ว
ตอนเขาเปิดท่องเที่ยวผมก็มามา
เนาะ
ตรงนี้เนี่ย
ประจำ
พอพอได้เก้อยู่ได้
เป็นของพ่อเขาหมดเลย
ครับ
ค่อยก็ได้
แม่น
ได้อยู่วันละสอง
นี่
ขายของนำบ่ครับ
วันละห้าพันหกพัน
ขายของบ่ขายต่อ
ใครยังตา
อยู่กระท่อมนี่แหละเช่านี่
ปลาเผาบ่
ตอนเขา
บอ
คันเขาเปิดดีเบิ่งบ่ได้คน
ห้วยห้วยหินน่ะ
ๆอืม
บอ
อืมเมื่อกี้
เขาบ่เปิดน่ะนะ
แมนแมน
คุณพ่อเพิ่นชวนไปเที่ยวที่บ้านเนาะ
จำได้ไหมตอนตอนที่เขาทำเป็นกระท่อมตอนตอนนั้นท่องเที่ยว
เออกระท่อมยอมหนนะ
นี่ ตอนที่ไปเช่ากันอ่ะ คุณพ่อนี่นะ
เออ ค่อยนี่นะสิบกุลัง
แม่นบ่โอ้
เออ
โอ้ย
แสดงว่าผมต้อง
พ่อครับผมขออนุญาตถามหน่อยบ้านพ่อเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาอะไรไหมครับ
ไปเช่าของพ่อแน่นอนเลยตอนนั้นนี่
บ่มีมีแต่พวกคุยงัวนะเต็มอยู่
โอ้เลี้ยงเลี้ยงวัวเหรอครับ
ควายวัว
เออ
โอ้เยี่ยมเลย
ซอยจุ
ซอยจู้เลยพ่อ
บ่มันวิวงาม
ตาก็หัวละ
อ๋อชวนไปดูวิวเนาะ
วิว เออข้าเจ้าสิไปหวะ
ผมผมนึกว่าชวนไปชวนไปกินซอยจุ
ค่ะค่ะ
วิวงามสอยทอด
ครับ
ครับ
งาม
ฉันไปกินซอย
วัวพ่อตัวใหญ่ไหมครับ
คลิปนี้ก็
นี่ทำไมเพิ่นจะ
ควยนะมีแต่ควยใหญ่ๆ
ประมาณนี้
อ๋อเป็นควายเนาะไม่ใช่วัว
คุยคุย
วาย
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
คุยใหญ่ๆ
ควยใหญ่ๆ
อื
สวัสดีค่ะ
ฟังดูดีๆดิ
ม